สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinWinPool ครับ วันนี้พาทุกท่านมาพบกับ เครื่อง ผลิตคลอรีนจากเกลือครับสุดยอดเครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือ Pentair iChlor นะครับ Pentair iChlor เป็นเครื่องเกลือนะครับรุ่นแรกเลยครับที่รับประกันได้ถึง 2 ปีเต็ม ปกติเครื่องเกลือทั่วไปครับยี่ห้อทั่วไป ถึงแม้ว่าใช้งานดีครับ การันตีแค่เพียง 1 ปีวันนี้ครับ รุ่นแรกที่การันตี 2 ปี คุณภาพแน่นอนครับกล้าการันตี 2 ปีต้องคุณภาพดีที่สุด Pentair iChlor รุ่นนี้ครับกำลังการผลิต 20 กรัมต่อชั่วโมงครับมาพร้อมกับข้อดีเยอะแยะมากมายครับเป็นเครื่องเกลือที่น่าใช้มากที่สุดครับอีกหนึ่งรุ่นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับข้อที่ 1 เลยครับที่น่าใช้ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบของ เครื่องเกลือรุ่นอื่นๆเลยนะครับการการันตีที่ยาวนานมากกว่าทุกรุ่นครับ 2 ปีเต็มข้อถัดมาครับ Pentair iChlor ตัวเล็กๆแบบอย่างนี้ครับสามารถ generate นะครับได้ถึง 20 กรัมต่อชั่วโมงเนี่ยสามารถใช้ได้กับสระว่ายน้ำถึงขนาด ประมาณ 75 คิวโดยประมาณนะครับหรือถ้าใหญ่กว่านั้นก็ generate หลายชั่วโมงหน่อยข้อต่อมาเลยก็คือว่าขนาดเล็กกระทัดรัดแบบอย่างนี้ครับเครื่องเกลือทั่วไปเนี่ย sizing ต่างๆใหญ่กว่านี้ครับกินพื้นที่เยอะเหมาะสำหรับห้องเครื่องที่แคบครับพื้นที่ในการติดตั้งระบบเกลือนั้นมีน้อยตอบโจทย์สำหรับพื้นที่แคบครับห้องเครื่องที่มีพื้นที่ไม่มากครับ มีพื้นที่จำกัดนะครับ ตัวกระบอกเซลล์นะครับเนี่ย มีขนาดเท่านี้เองครับส่วนตัว control ก็เล็กๆกระทัดรัดแบบอย่างนี้ครับนี่ที่มีมาด้วยกันก็เป็นชุดแบบอย่างนี้ครับ ข้อดีข้อถัดมาครับตัวนี้ เป็นรุ่นที่ easy to use ครับใช้งานง่ายมาก ฟังก์ชันใช้งานต่างๆไม่สลับซับซ้อนครับตัวนี้ ที่หน้าจอ display ต่างๆนะครับมีสถานะต่างๆขึ้นโชว์ที่ LED ได้เลยเรามาดูว่าที่หน้าจอนั้นมีฟังก์ชันอะไรบ้างครับ วันนี้ครับเป็นตอน EP 1 นะครับ EP 1 ผมแนะนำให้รู้จักก่อน EP 2 ของ iChlor ก็จะเป็นการ ทดสอบใช้งานจริงครับรุ่นนี้ครับสามารถดูข้อมูลต่างๆได้ที่หน้าจอเลยไม่ว่าจะเป็นสถานะของเกลือครับอยู่ที่สถานะไหนต้องเติมเกลือไหมเกลือต่ำหรือเกลือพอดีสภาพของเซลล์ครับสภาพของ flow มี flow ไหลหรือเปล่านะครับรวมไปถึงค่าเกลือในสระว่ายน้ำเนี่ยมี high มี medium มี low output ที่เรา generate เนี่ย high low หรือ medium นะครับดูที่หน้าจอนี้ได้เลยตัวถัดมาครับนอกจากใช้งานง่ายง่ายๆแล้วครับเซตฟังก์ชันต่างๆได้ง่ายๆตัวหน้าจอครับตัวนี้มีตัวเคลือบนะครับป้องกันฝุ่นมีข้อพิเศษครับนอกจากกระทัดรัดแล้วเนี่ยนะครับก็ยังออกแบบมาเป็นอย่างดีครับมีหน้าจอเคลือบตัวนี้อย่างดีนะฮะ ตัวถัดมาครับใช้ได้ทั้งสระที่เป็นสระ above ground in ground ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวถัดมาเลยข้างในเนี่ยมันจะมีเซลล์อยู่นะครับเซลล์ที่เป็นตัวไทเทเนียมนะครับอย่างดีมากสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ครับนอกจากนั้นแล้วนะครับตัวแผ่นเซลล์ตัวนี้ยังสามารถใช้ได้ยาวนานจนถึง 6,000 ชั่วโมงครับชั่วโมงการทำงานของแผ่นเซลล์เนี่ยนะครับใช้ได้ 6,000 ชั่วโมงถ้าเราใช้วันละประมาณ 4 ชั่วโมงถ้าเราเปิดวันละ 4 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ ก็จะใช้ได้ประมาณ 1,500 วัน ถ้าคิดเป็นปีแล้วก็ประมาณ 4 ปีนะครับนะสบายๆเพราะฉะนั้นถึงสามารถการันตีได้ถึง 2 ปีเต็ม นะครับ iCHLOR Pentair ตัวนี้ครับข้อดีข้อถัดมาครับตัวเซลล์เนี่ยนะครับนอกจากใช้ยาวนานได้แล้วเนี่ยนะครับมันมีข้างในนี้มันจะมีระบบ auto clean ครับก็คือทำความสะอาดสลับขั้วเซลล์อัตโนมัติทุกครั้งที่สลับขั้วเซลล์ก็จะผลักตัวสิ่งสกปรกต่างๆที่เกาะติดอยู่ใช้งานกับสระว่ายน้ำที่เป็น น้ำบาดาลที่ make up เข้ามาพื้นที่ต่างจังหวัดครับที่มีแคลเซียมเยอะแมกนีเซียมเยอะตัวนี้เหมาะครับเป็นรุ่นที่สามารถ auto clean ได้นอกจากข้อดีหลายอย่างแล้วเนี่ยในชุดนี้ครับเราจะมี flow switch ที่ built in มาในชุดนี้เลยนะครับไม่ต้องไปซื้อ flow switch เพิ่มเติมเหมือนหลายยี่ห้อนะครับ built in มาเลยถ้าน้ำไม่ไหลครับก็จะตัดระบบเองครับอัตโนมัติเลยลดปัญหาการที่กระบอกเซลล์แตกนะครับหลายยี่ห้อจะไม่ได้ built in flow มาแบบนี้ครับ เพราะว่าหลายยี่ห้อนั้นเลือกใช้วิธีการที่จะตรวจจับ flow ด้วยเทคนิคของการใช้อิเล็กโทรดบางทีนั้นการตรวจจับน้ำว่าไหลไม่ไหลนั้นมันไม่ได้มีความแม่นยำเหมือน flow switch ครับตัวนี้มี flow switch มาให้เรียบร้อย built in มาเลยนะครับแน่นอนครับปัญหากระบอกเซลล์แตกหมดปัญหา แน่นอนครับมาพร้อมกับข้อดีที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ข้อดีข้อถัดมานะครับนอกจากตัวเล็กกระทัดรัดแผ่นเซลล์ใช้งานได้ยาวนานนะครับมี flow switch สามารถติดแบบแนวนอนแบบอย่างนี้ก็ได้หรือแนวตั้งแบบอย่างนี้ก็ได้ครับได้ทั้งตั้งแนวนอนมีลูกศรในส่วนของ flow diagram การไหลให้ชัดเจนให้น้ำที่มาจากระบบกรองครับเข้าด้านนี้เท่านั้นพอครับตั้งก็ได้ นอนก็ได้ครับมีคู่มือที่ใช้งานสามารถอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับนี่คือ EP 1ครับแนะนำให้รู้จักกับตัวเครื่องเกลือที่รับประกันได้ยาวนานมากที่สุดถึง 2 ปีครับ Pentair อุปกรณ์สระว่ายน้ำที่ดีมากที่สุดระดับโลกวันนี้พร้อมแล้วครับตัว iCHLOR Pentair Salt Chlorinator ครับ EP 1 แนะนำให้รู้จักครับ ฝากติดตามตอนต่อไปครับในการใช้งานจริงครับพบกันนะครับสินค้ามีพร้อมจำหน่ายแล้วที่ WinWinPool Shop ครับเล็กๆแบบนี้นะครับมาพร้อมด้วยข้อดีที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับสนใจของดีๆแบบอย่างนี้ครับติดต่อทีมงาน WinWinPool ได้วันนี้ผมพิชาต้องจากลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ